สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องมันสุกมากนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตภาพที่ขายได้ อี พี ที่ หกสิบสาม นะครับ จะเป็นวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จะบอกว่าวันที่ สิบแปด เนี่ย ยอดโหลดค่อนข้างเยอะเลยนะ ติด สอง หลักเลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ผมกลับมาส่งงานเยอะขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของตัวเองด้วยนะครับ ยอดของ Adobe Stock ก็รู้สึกว่าเริ่มกลับมาเคลื่อนไหวเยอะ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เยอะในแบบของผมนะ ไม่ได้เยอะ ในแบบพอร์ตของคนอื่นเขา <laughs> นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในคอมพิวเตอร์กันเลยว่าวันนี้เรามียอดโหลดอะไรขายได้บ้างนะครับ ไปเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เว็บ Shutterstock ก่อนนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด มี สาม โหลดนะครับ อ่า ก็จะมีภาพ background เทาดำนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ เป็น background ที่เป็นภาพที่ขายดีที่สุดในพอร์ต อ่า Shutterstock ของผมนะครับ ตอนนี้มีประมาณ สี่ร้อยยี่สิบสี่ โหลดนะครับ นี่นะครับ ก็ถ่ายง่ายๆนะ ผมถ่ายกับ ฟิวเจอร์บอร์ดสีดำนะครับ แล้วก็เอาแสงส่องไปนิดนึงตรงนี้เห็นไหมครับว่าสีมันไล่ระดับนะครับ ก็หมุนเลนส์ให้เบลอนะครับ มันจะไม่เห็นรอยขีดขีดของฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ คำอธิบายภาพที่ผมใช้ก็ black and white นะ ขาวดำ smooth นะครับ ลื่นไหล gradient ไล่ระดับสี background image gray นี่มีสีเทาด้วยนะครับ ภาพต่อมาเป็นภาพเทียนนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหรียญ ภาพเทียนนี้เพิ่งขายขายได้นะครับ เป็นเซตเทียน เก่าๆนะครับ เป็นภาพสมัย สองพัน ยี่สิบเอ็ด ประมาณนั้นนะครับ นี่ครับ เพิ่งขายได้โหลดแรกนะครับ ก็ คำอธิบายภาพ keyword ก็ประมาณนี้นะครับ candle นี่ครับ lit lit light อ่านไม่ออก อ่าน อ่านไม่ ไม่ออกนะ ว่ามันอ่านว่าออกเสียงว่าอะไรนะครับ dark นะครับ ความมืดแค่นี้เลยนะครับ ก็ขายได้ ก็ซื้อเทียนเหมามานะครับ แล้วก็จัดวางนิดนึง แล้วก็โหลดต่อมาจะอยู่ในรายการเดี่ยวและอื่นๆนะครับ อันนี้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสี่ เหรียญ อันนี้ก็ถ่ายตั้งแต่ สองพันยี่สิบ นะครับ อันนี้เป็นภาพศิลปะ เป็นภาพ สี สีน้ำนะครับ แล้วก็เอามาหยดๆนะ คิดว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นภาพนี้กันหมด แบบภาพแนวนี้กันนะ เราก็เอาพู่กันจุ่มสีแล้วก็เปลือกๆอย่างเงี้ยครับ จริงๆอันเนี้ยมันไม่ใช่เป็นสีดำนะ มันน่าจะเป็นสีอื่น แต่ผมเอามาย้อมเป็นขาวดำนะครับ คือทำหลายสีนะ รูปเดียวกันทำหลายสีนะครับ อ่ะ เรามาดูวันที่ สิบแปด สิบแปด วันนี้นะครับ มี สิบสอง โหลดเลยนะครับ อืม ศูนย์จุดห้าเก้า เหรียญเป็น wooden นะครับ wooden table ฉากเป็นฉากเหมือนผ้าเป็นริ้วๆผ้าม่านนะครับ แต่ว่าย้อมเป็นสีม่วงนะครับ นี่นะครับ ก็เพิ่งขายได้โหลดแรกๆนะครับ wooden table top นะครับ บางที wooden table wooden table top wooden floor อะไรก็ว่าไป blur blur ทำไมผมถึงใส่ว่า blur เพราะว่าข้างหลังมันเป็นพื้นหลัง blur นะครับ ทุกคนก็สังเกตว่ามันไม่ชัด มันมันเป็นแนวเบลอๆนะครับ Studio Stage อ่าอันนี้ผมก็ใส่ มันเพราะว่ามันคล้ายๆสตูดิโอด้วยนะครับ แล้วก็ stage ก็เหมือนเวทีนะ มันคล้ายๆเวที ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ภาพต่อมา โอ้โห ภาพนี้นี่สุดยอดมาก ผมเป็นภาพลูกรักภาพใหม่ของผมเลยนะครับ รวมกันสามโหลดในวันเดียวนะครับ มีคนมาซื้อสามครั้งนะครับ ศูนย์จุดสี่ห้า เหรียญนะครับ คลิปที่แล้วก็เห็นไปว่าขายได้นะครับ อันนั้นก็คือภาพน้ำส้ม น้ำที่ผมถ่ายโดยใช้แฟลชนะครับ ใส่ในโหลนะครับ ใช้สีน้ำสีเหลืองนะครับ ย้อมไปย้อมมาออกเหลืองๆส้มๆนะครับ คลื่นก็ค่อนข้างจะสวยแล้วก็ขายดีมาก ก็ขายรวดเดียวสามโหลดเลยนะครับ ภาพต่อมาเป็นน้ำส้มเหมือนกัน ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ แต่ว่าเป็นน้ำส้มเซตเก่า อันนี้ประมาณ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหก เหรียญนะครับ เพิ่งขายได้ไม่กี่โหลด อาจจะสังเกตได้ว่าถ้าภาพไหนขายได้ไม่กี่โหลดเนี่ย มันจะเขียนว่ามาเป็นผู้บุกเบิก แทบยังไม่มีการรับสิทธิ์ใช้งาน มีศักยภาพสูงนะครับ มันก็จะเขียนแบบนี้ก็คือ อ่า ไม่ค่อยมีโหลด จริงๆแล้วผมว่าภาพนี้สวยกว่าภาพที่แล้วอีกนะ แต่กลายเป็นว่าภาพที่แล้ว อ่า ขายดีกว่า เพราะฉะนั้นผมบอกแล้วว่าภาพสวย ไม่ได้แปลว่าขายดีกว่าภาพไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นส่งไปก่อน เพราะว่าดูดิภาพนี้มันมีหยดน้ำอะไรด้วยนะ มีคลื่น มัน มันดูใสๆ มันเห็นรายละเอียดน้ำ อันนู้นนี่คือสีแบบเป็นปื้นๆเลยนะครับ ก็ประมาณนั้น โหลดต่อมาเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหรียญ เป็นภาพ background pink gold อันนี้ใครหลายคนที่ติดตามผมก็เห็นว่าขายดีอีกหนึ่งแบบนะครับ อ่า pink gold ทั่วไป อันนี้ก็มีเกือบ สองร้อย โหลดแล้วมั้ง หรืออาจจะถึงแล้วก็ได้นะครับ นี่ครับ มีการใช้งานสูงเนี่ย เขาเขียนว่ามีความต้องการสูงนะครับ pink gold and orange อ่า ก็ใส่ไปว่าสี pink gold และสีส้มอะไรประมาณนี้ smooth silk silk ก็แปลว่าผ้า อันนี้จะมองเป็น background pink gold หรือว่าผ้าเป็นริ้วก็ได้นะครับ อ่า อีกหกโหลดจะอยู่ในรายการเดี่ยวและอื่นๆนะครับ อันนี้ภาพน้ำ สองจุดสองห้า เหรียญราคาดีเลย ภาพน้ำ welcome drink น้ำปั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ น้ำผลไม้ที่อยู่ในรีสอร์ทนะครับ ภาพนี้ผมถ่ายสมัยที่ทำงานเป็นพนักงานโรงแรมในรีสอร์ทนะครับ นี่ก็เอามาขายนะครับ ภาพนี้ก็มีความต้องการสูง มีคนใช้งานเยอะเหมือนกัน แต่ว่ายังเป็นหลักสิบนะโหลดเนี่ย สักประมาณ สามสี่สิบ โหลดนะรูปนี้นะ แต่ก็สวยนะครับ แล้วก็ภาพนี้ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง เหรียญเพิ่งขายได้เมื่อกี้หมาดๆนะครับ เป็น background blur สีทั่วไปนะภาพเป็นริ้วสีฟ้าน้ำเงิน ถ่ายเมื่อ สองพันยี่สิบ นะครับ <laughs> ก็เพิ่งขายได้นะครับ นี่มาเป็นผู้บุกเบิกนะฮะ ช่วงแรกๆนี่จะใส่ keyword ไม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ยังใส่อ่า curtain curtain นี้เลย curtain เนี่ยหลังๆผมไม่ใส่นะครับ แล้วก็ภาพต่อมาก็เป็น background pink gold จริงๆแล้วในวันที่ สิบแปด เนี่ย background pink gold ขายได้สองโหลดนะครับ แต่ว่ามันเป็นการซื้อแบบแยกประเภทนะครับ มันก็เลยแยกแยกภาพไว้ไม่ได้อยู่ในหมวดเดียวกันนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นภาพเดียวกัน ก็เป็น background pink gold อันนี้นี่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะว่ามันเป็นรูปเดียวกันมันเมื่อกี้อันนี้นะครับ ก็เปิดให้ดูแล้วเนาะข้ามไปเลย ภาพต่อมาก็เป็นผ้าเอ้ยไม่ใช่เป็นผ้าผ้า background เทาดำที่ขายดีที่สุดในพอร์ตนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง background future board นะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็ขายได้ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ภาพโหลน้ำ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นี่ครับ หลายๆคนยังสงสัยถ้าไม่ได้ติดตามตั้งแต่แรกๆว่า ภาพน้ำที่ผมถ่ายแล้วก็ฉากหลังสีขาวแล้วก็เป็นคลื่นเนี่ยถ่ายยังไง ใช้โหลน้ำอันนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ <laughs> แต่ว่าภาพนี้เนี่ยมันลั่นมือลั่นชัตเตอร์มันลั่นนะครับ แล้วผมก็เลยว่าเออเอาลองส่งดูนะครับ อันนี้คือทดสอบน้ำเฉยๆแล้วมือมันลั่นชัตเตอร์มันลั่น ผมก็เลยลองส่งดูกลายเป็นภาพที่มันไม่สวยนะครับ แต่ว่าเป็นภาพหนึ่งในอ่าเป็นภาพค่อนข้างจะเป็นยอดนิยมในพอร์ตของผมนะเกือบร้อยโหลดนะเออก็ไม่ธรรมดานะครับ เห็นไหมครับว่าความนิยมสูงอ่าเป็นไง บอกแล้วว่าส่งไปก่อนนะครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหรียญภาพเป็นริ้วๆสีอ่าม่วงน้ำเงินม่วงนะครับ อันนี้ก็แน่นอนว่าพื้นฐานผมก็ชอบส่งภาพแนวนี้นะครับ ก็ขายได้เรื่อยๆนะครับ ก็ค่อนข้างเขาบอกว่ามีความนิยมต้องการสูงจริงๆก็ยอดโหลดก็เริ่มมาแล้วเนาะ ก็เริ่มมาประมาณสักเกือบสิบโหลดแล้ว ก็ถือว่ามีความนิยมสูงแล้วเนาะ อ่าก็ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ ไปดูกันต่อที่อ่า Adobe Stock นี่ Adobe Stock ผมมี สามสิบจุดเก้าเจ็ด เหรียญแล้วตอนนี้นะครับ เดือนนี้ไม่แน่ใจว่ารวมสองเว็บแล้วจะได้เบิกไหม <laughs> เงียบๆนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยได้ส่งภาพเท่าไหร่ อ่ะ มาดูกันต่อ ดูตั้งแต่ข้างล่างนะครับ ข้างล่างนะครับ ก็เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เหรียญนะครับ ภาพ background สีแดงนะครับ เป็นเหมือนภาพเป็นริ้วๆนะครับ เป็น background blur ทั่วไปของผมนะครับ เป็นภาพอันดับหนึ่งในพอร์ต Adobe Stock นะครับ ก็เป็นภาพนี้ ภาพต่อมาเป็น background สีดำเทาดำนะครับ ศูนย์จุดหกสาม เหรียญ ภาพนี้ก็ขายได้ดีนะครับ ติด top ห้าของในพอร์ตผมนะ ก็ทั่วไป background เทาดำเนี่ยผมไม่เคยทิ้ง <laughs> มันยังขายดีอยู่นะครับ ภาพต่อมาเดี๋ยวนะขอดูก่อน หน้าจอผมมันลายๆหน่อยภาพเป็นริ้วๆสีเหลืองนะครับ ศูนย์จุดเก้าสี่ เหรียญ หลายคนจะจะแปลกใจว่าทำไมผมเนี่ยยึดติดกับภาพแนวนี้ ก็เพราะว่ามันขายได้ดีนะครับ ขายได้เรื่อยๆเนี่ยครับ ก็เป็นจะเป็นผ้าริ้วๆนะ ผมเอานู่นนี่นั่นมาถ่ายนะครับ เอ่อ keyword มันก็แต่ keyword อันนี้ผมใส่ไม่ค่อยตรงเนาะ จริงๆมันเป็นผ้าผมใส่ yellow texture พื้นผิวนะ ซึ่งพื้นผิวจริงๆมันมัน texture มันไม่ไม่โดดโดดเด่นขนาดนั้นคำว่า texture เนี่ยมันต้องเป็นพื้นผิวที่ ผมรู้สึกว่ามันต้องชัดเจนเด่นกว่านี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็ผ้าเป็นริ้วๆนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ ผมชอบภาพนี้ด้วยแล้วก็ขายดีด้วย เป็นหนึ่งภาพที่ได้ดั่งใจผมนะครับ จะออก อ่าผมใส่ไปว่าสีทองนะ ทองทองส้มด้วยซ้ำ สีทองและสีส้ม เป็นผ้าสีทองและสีส้ม ซึ่งผมก็มองว่าเนี่ย ฝรั่งเขาชอบมองว่ามันออกน้ำตาลน้ำตาลส้มๆอะไรเงี้ยนะ ถ้าให้ผมมองจริงผมมองว่าเป็นน้ำตาลใช่ไหม แต่คือผมลองไป search ดูแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยแบบนี้ออกส้มๆ ผมก็เลยใส่ส้มไปด้วย ใส่ทองไปด้วยนะฮะ ภาพต่อมาภาพนี้เพิ่งขายได้โหลดแรกนะครับ เพิ่งถ่ายไม่นานถ่ายรอบบ้านนี้เองนะครับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เหรียญ มันจะเป็นแผ่นเมทัลชีตนะ ตอนนั้นที่ทำทำร้านนะครับ ทำร้านข้างล่างร้านขายของนะครับ ผมก็เลยถ่ายเมทัลชีตตอนที่ซื้อมาจะทำนะครับ ก็โหลดแรกก็ราคาดีเลยนะครับ มันเป็นอะไรที่มินิมอลง่ายๆนะ ก็ลองถ่ายกันดู ภาพต่อมา ศูนย์จุดสามสี่ นะครับ ก็เป็นภาพ background ที่ขายดีที่สุดในพอร์ตนะครับ สีแดง background blur ทั่วไปนะครับ ภาพต่อมา ศูนย์จุดหกหก นะครับ เป็น background blur ทั่วไปสีออกฟ้าๆม่วงๆนะครับ แต่ว่า สามจุดเห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม ผมใส่ blood เข้าไป ใส่แสง blood เข้าไปนะ มันแต้มๆเข้าไปก็ น่าจะมีไม่กี่โหลดนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ที่ขายได้ในวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะทำมาบ่อยๆนะครับ จะไม่คิดอะไรมากละ ยอดวิวมากน้อยผมไม่สนใจละ <laughs> ขอบคุณมากครับผม